ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียน ลีนุกซ์ กัน ก่อนจะมาเรียน ลีนุกซ์ เรามารู้จักสัญลักษณ์ของ ลีนุกซ์ สัญลักษณ์ของ ลีนุกซ์ จะเป็นรูปสัญลักษณ์นกเพนกวินนะครับ โอเค หน้าต่อไป ก่อนที่จะมาเรียนเราจะมารู้จักมันก่อน โอเค ลีนุกซ์ ก็คือถูกสร้างมาจากระบบ Unix นะครับ ระบบ Unix เป็นเหมือนหน้าจอ command สีดำๆอะไรประมาณนี้ครับ เอาก่อนที่จะมาเรียนเรามารู้จักประวัติดีกว่า ลีนุกซ์ ถือกำเนิดจากประเทศฟินแลนด์นะครับ 1980 คริสต์ศักราช โดย ลีนัส โทวัล นักศึกษานะครับ นักศึกษาวิชาวิทยาการคอม ในมหาวิทยาลัยเฮลซิงกิ ลีนุสคือชื่อคนนะครับ ลีนุส เห็นว่าระบบ Minix ที่มหาลัยใช้อยู่เป็นระบบ Unix บน PC ในขณะนั้น ซึ่งพัฒนาโดยศาสตราจารย์แอนดรูว์ ทาแนนบาว ยังมีความสามารถไม่เพียงพอกับความต้องการ ซึ่งจึงได้เริ่มพัฒนาขึ้นเป็นระบบ Unix ของตัวเองนะครับ เพื่อจุดประสงค์ก็คือทำความเข้าใจระบบของคอมพิวเตอร์ ระบบปฏิบัติการ เขาก็เริ่มพัฒนาระบบ Linux ไปช่วงหนึ่ง แล้วเขาก็ได้ชวนคนรู้จักผ่านทางอินเทอร์เน็ตในยุคนั้น คือรวบรวมนักพัฒนาต่างๆนะครับ แล้วก็ได้ร่วมพัฒนาแล้วก็แจกจ่ายแล้วก็ทดลองให้ใช้ โดยไม่มีค่าตอบแทน คือแจกฟรีแล้วก็ทดลองให้ใช้ประมาณนี้ โอเค เอาเรามารู้จักโลโก้ของ Linux ที่คุ้นหน้าคุ้นตานะครับ อย่างข้างบนสุดเป็นหน้าโลโก้สีหมวกแดง Red Hat นะครับ หัวแดง นี่ก็คือ Debian แล้วก็ลงมาก็เป็น CentOS SUSE ไอ้รูปกิ้งก่าสีเขียว แล้วก็ตัว S แล้วก็มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Fedora Ubuntu ให้เข้าใจหลักๆก่อนไอ้ระบบ Linux ที่ดังๆนะครับ มันจะมี2ตระกูล ตระกูล Red Hat กับตระกูล Debian ซึ่งคำสั่งมันจะคล้ายๆกัน มันต่างกันนิดเดียว อย่างตระกูล Red Hat ก็มี CentOS อะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ดังๆที่คนนิยมใช้ อย่างตระกูล Debian ก็จะมี Ubuntu ที่คนนิยมใช้ ส่วนใหญ่เขานิยมไปทำพวกเซิร์ฟเวอร์ครับ ซึ่งเป็น Open Source เอาเรามาขั้นตอนต่อไปเรามารู้จักโลโก้แล้ว เรามาเปรียบเทียบหน้าตานะครับ อย่างซ้ายมือที่เป็นลูกศรสีเขียวลงมาจะเป็นหน้าตาของระบบ Unix คือของ Linux นะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างเงี้ยคล้ายๆกัน อย่างขวามือจะเป็นของ Command Line ของ Windows นะครับ อย่าง Windows XP Windows หน้าตาจะเป็นอย่างเงี้ยสีดำๆ Linux ก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นหน้าจอของ Command จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค เรามาดูโครงสร้างดีกว่า โครงสร้างของ Linux ก็ประมาณแบ่งประมาณสัก 4 ส่วน อย่าง HW ก็คือ Hardware นะครับ Kernel Shell แล้วก็ User Application User เข้ามาจะอยู่หน้าโครงสร้างของ User Application นะครับ อย่างคำสั่งก็อยู่ในโหมด Shell เอาให้เข้าใจก่อนก็คือ HW ก็คือเหมือน Hardware นะครับ Hardware อยู่ตรงกลาง เหมือน PC ตัวหนึ่งคอมตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย อย่าง kernel ก็ถ้าจะมองในด้านของ Windows ก็คือเป็น driver อย่างสมมติว่ามีการ์ดจอ การ์ดจอก็เป็นฮาร์ดแวร์ อย่างการ์ดจอไปใส่ในคอม ถ้าไม่มี kernel คอมก็ใช้ไม่ได้ เพราะว่า ไอ้ kernel มันต้องประสานระหว่างเมนบอร์ดให้รู้จักกับการ์ดจอที่ใส่เข้าไป หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ ให้รู้จักก็เลยใช้ตัว kernel ถ้ามองในด้านคอมในด้าน Windows ก็คือ driver โอเค Shell ก็เหมือนหน้าจอ command หน้าจอคำสั่งครับ อย่างส่วน User Application ก็คือหน้าจอของ User Interface เอาเรามาพอรู้ละเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราเนี่ยไปเลย วันนี้ผมจะบอกคำสั่งที่ทุกคนมักจะเห็นมักจะใช้ประจำก่อน สัญลักษณ์ต่างๆ อันบนแรกก็สัญลักษณ์จะเป็นแบ่งเป็น 2 สัญลักษณ์ก็คือ 1 เหมือน S ดอลลาร์เอาง่ายๆ S ดอลลาร์กับ sharp สี่เหลี่ยม ตรงเนี้ยสองอย่างข้างบนเนี่ย จะเห็นในตระกูลของ Linux S ดอลลาร์คืออะไร เข้ามาปุ๊บ สมมติว่าเรา create เป็น user ABC อะไรเงี้ย เราเข้ามาปุ๊บก็จะเป็น S ดอลลาร์อยู่ในโปรไฟล์ของ เอ้ย จะเป็นโปรไฟล์ของคนนั้น แล้วก็ข้างหลังสุดจะเป็น S ดอลลาร์คือสิทธิ์ user สามารถอ่านอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ไม่สามารถแก้ไขในส่วนของระบบได้ อาจจะสามารถแก้ไขในโปรไฟล์ของตัวเองอะไรประมาณนี้ อย่าง สัญลักษณ์ที่ 2 ที่คงคุ้นหน้าคุ้นตานะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ชาร์ปสี่เหลี่ยม เป็นสัญลักษณ์ของสิทธิ์ของ root ก็คือเป็นแอดมินนะครับ เป็นของ root คือสามารถทำได้ทุกอย่างนะครับ สั่ง yum สั่งติดตั้งอะไรก็ต้องเป็นสิทธิ์ของ root สิทธิ์ของ root อย่าง Windows เขาจะเรียก admin administrator แต่อย่าง Linux เขาจะเรียกว่า root root ก็คือสิทธิ์สูงสุด ก็เหมือน admin ก็ admin ของเครื่องก็ root นะครับ แต่ Windows จะใช้คำว่า admin เดี๋ยวเราจะมาดูกัน เดี๋ยวเรามาดูอธิบายคำสั่งนี้ก่อน ก็คือคำสั่งพื้นฐาน เรามาดูสัญลักษณ์ของ 2 ตัวนี้ก่อนดีกว่า สัญลักษณ์ user กับสัญลักษณ์ของ root เดี๋ยวผมจะเปิด CentOS นะครับ สักครู่ ผมรัน CentOS บน VirtualBox โอเค รันไปเลยไปแล้ว VirtualBox อันนี้คือนะ CentLinux 7 with มันจะเป็นหน้าจอสีดำๆนะครับ มันจะเป็นหน้า Command <laughs> เรียกไงดี ให้กำลังเช็คฮาร์ดแวร์ โอเค เข้าได้ละ ผมจะเข้าสิทธิ์อะไรดี โอเค เข้าสิทธิ์นี้ไหมลองเข้าสิทธิ์ ผ่านไหม ไม่ผ่าน ถ้าไม่ผ่านจะขึ้นไง password ไม่ผ่าน ผมจะเข้าสิทธิ์ root เลยดีกว่า ลองสิทธิ์นี้ก่อน สิทธิ์ user yes ผมจำ password ไม่ได้ โอเค งั้นผมเข้าสิทธิ์ของ root เลยแล้วกัน ให้ดูสิทธิ์ของ root เลย อันนี้สิทธิ์ของ root นี่ชื่อของคนล็อกอิน at localhost ก็คือคอมตัวนี้นะครับ แล้วก็สังเกตสี่เหลี่ยมตรงเนี้ย ก็คือสิทธิ์แอดมินโอเค ผมขออนุญาตสร้าง ผมเข้า cd อันนี้ยังไม่ได้สอนนะครับ tmp temp โอเค ผมก็เข้า temp ผม ls โอเค เดี๋ยวกลับมาดู เราคงเข้าใจสิทธิ์ของ root เลยนะครับ สี่เหลี่ยม sharp root โอเค ผมออกมาละ เรามาดูสไลด์กันก่อนดีกว่า อันนี้สิทธิ์ของ root สี่เหลี่ยม เรามาดูคำสั่งที่ส่วนใหญ่คนเขาจะใช้กันดีกว่า วันนี้ โอเค สักครู่ คำสั่งพื้นฐานนะครับ ที่ทุกคนส่วนใหญ่จะใช้ก็คือคำสั่ง ls ls อธิบายยังไงดี ls คือย่อมาจาก list list คือโชว์ทั้งหมด โชว์ แต่ Linux เขาจะย่อจากคำว่า list เป็น ls แสดงไฟล์ใน directory ปัจจุบันที่อยู่ใน path คือแสดงไฟล์ใน path ที่เราเข้าณปัจจุบันณตอนนั้น สมมติว่าง่ายๆ เดี๋ยวผมเข้าหน้าจอนี่อีกทีนึง ผมหน้าจอไหน โอเค ผมเอาเข้าหน้า นี่อีกทีนึง ผมจะขอเข้า path ของ temp tmp temp path ของ temp ผมจะลอง ls ดู โอเค มันบอกว่าใน temp เนี่ยมีไฟล์ตัวนี้อยู่ไฟล์คติจุด0.1.1 อะไรเงี้ย โอเค ผมเคลียร์ไหม ผมจะดู path อื่นต่อ ผมจะออกจาก temp ผมก็ cd เว้นวรรคเคาะทีหนึ่งแล้วก็จุดจุดใช่ จุดจุดสองจุด มันก็จะถอยมา อันหนึ่งผมจะเข้าไหนดี cd etc ผมเข้า etc ละ enter ไป ผมจะดูว่าใน etc มีไฟล์อะไรบ้าง ผมก็ใช้คำสั่ง ls เพียบเนี่ยอย่างนี้นะครับ ls คำสั่งโชว์ทั้งหมดมันก็จะโชว์เอาเรามาดู PowerPoint ต่อปึ๊บอย่างเงี้ย อย่างตัวอย่าง ls log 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 data โอเค มันก็คือหมายถึงว่าให้โชว์ในโฟลเดอร์ใน path log แล้วก็ path data ก็คือมันจะโชว์ข้อมูลใน path data นะครับ เนี่ยคือเนี่ยอย่างอันนี้ก็คือ ls email ก็อาจจะโชว์ใน path ของอีเมล ก็เข้าไปโชว์รายละเอียดในอีเมลอะไรเงี้ยครับ เนี่ยในกรณีในอีเมลอะไรเงี้ย แล้วก็มาต่อไปปึ๊บปึ๊บขอย้อนก่อน ใน Unix ใน Linux ก็สมมติว่าเราใช้คำสั่ง ls เว้นวรรคแล้วก็ลบ a มันก็จะเป็นคำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งก็คือ แสดงไฟล์ทั้งหมดปัจจุบัน แต่ถ้าเราใช้คำสั่ง ls ลบ x มันก็จะแสดงไฟล์ในรูปออกแบบตามแนวนอน เรามาดูกันเลย แนวนอน เรามาดูตามแนวนอน เราใช้ ls ls -x ดู มันก็จะเป็นแนวนอน เคลียร์ไหม เพื่อไม่ให้งง ถ้าเรา ls เฉยๆ 3 แถว ลบ x มันก็แทบจะไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่ เรามาดูนี้ต่อ โอเค นี่นะ มันก็จะมีให้เลือก ลบ x ลบ l ลองลบ l อีกทีหนึ่ง ผมเปิด ls ลบ l เนี่ย มันจะเป็นแนวตั้ง แนวตั้งมันก็จะบอกว่าสิทธิ์ ใครเป็นสิทธิ์ในการ write ในการเขียนโฟลเดอร์นี้บ้างอะไรเงี้ย นี่ก็จะบอกว่า root rw permission แล้วก็สิทธิ์ เดี๋ยวอันนี้อยู่ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวค่อยสอนเรื่องสิทธิ์เรื่อง permission แต่นี่ให้เห็นก่อนว่า ls l ls อันนี้หมายถึงอะไรก็คือถ้า ls ธรรมดา มันก็จะเป็นโชว์อีกแบบนึงว่ามีโฟลเดอร์อะไรบ้าง แต่ถ้าเราจะเพิ่มคำสั่งจาก ls บอกว่าอยากดูสิทธิ์ด้วย ไม่อยากดูแค่โฟลเดอร์ ว่าอยากดูว่าโฟลเดอร์นี้ใครมีสิทธิ์เขียน แล้ว L มันก็จะมีบอกว่าข้างหน้าสุดจะเป็น เป็นเหมือนกับว่า RW ก็คือ R แล้วก็เขียน R คือ read W ก็คือเขียน ตามสิทธิ์ แล้วก็ใครบ้างเป็นเจ้าของอะไรเงี้ย แล้วโฟลเดอร์ไหนถูกสร้างเมื่อไหร่ เวลากี่โมง โอเค วันนี้น่าจะโอเคแล้วเนาะ โอเค ผมก็ออกมา ผมขอเข้าไปดูสไลด์ก่อน โอเค วันนี้ก็ โอเค ผมขอ back ก่อนจบสไลด์ ผมขอเข้าไปปิดก่อน โอเค ผมขอเข้าไป ตอนนี้เดี๋ยวผมจะขอ shutdown ตัว CentOS นะครับ shutdown ก็ง่ายๆครับ power off ต้องพิมพ์คำสั่งนะครับ เห็นไหมแตกต่างจาก Windows โอเค ก็สัญลักษณ์สิทธิ์ user หรือว่าสิทธิ์ root ก็สอนกันแล้ว คำสั่งที่ส่วนใหญ่เขาจะใช้กันก็สอนไปแล้ว น่าจะสอนเป็นแค่คำสั่ง ls ส่วน pwd ก็จะเป็นคำสั่งว่าตอนนี้คุณอยู่ path ไหน คุณอยู่ที่ไหนกันแน่อะไรประมาณนี้ คือแสดงโชว์ path ที่เราอยู่อะครับ ใช้คำสั่ง pwd โอเค วันนี้ น่าจะพอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ